สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะ ห้าสิบแปดนาทีวันพุธนะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาติดตามแนวทางสาวหนองคายนะคะ พอดีเพิ่งว่างนะคะ แล้วก็เพิ่งจะหายไข้นะคะ แต่อาการไอก็ยังมีอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะสาวหนองคายนะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สรุปเป็นโค้งสุดท้าย เป็นคลิปสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ฝันหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัดคลิปให้ดูนะคะ อัดคลิปเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาดูความฝันก่อนนะคะ ว่าสาวหนองคายนะคะมีตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้ก็คือมาเอาสองตัวบนชนนะคะ สถิติของเซียนของพี่อีกช่องหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ไปดูสถิติย้อนหลังเขามานะคะ แล้วทีนี้นะคะ สถิติย้อนหลังของเขานะคะ งวดที่แล้วของพี่เขาให้ทั้งตรงให้ทั้งโต๊ดสองตัวบนสองตัวสองตัวบนนะคะ เข้านะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ก็ได้มานะคะ ชนนะคะ ชนสถิตินะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มีตัวไหนนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ วิ่งบนนะคะ ห้ากับหกนะคะ อาจจะมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ เหมือนงวดที่แล้วนะคะ เจ็ดแปด มาสองตัวเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ห้ากับหกนะคะ อาจมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ ค่ะ อันนี้คือเขียนผิดนะคะ ค่ะ หกหนึ่ง นะคะ ถ้าหกมา หกหนึ่ง นะคะ ค่ะ อันนี้คือจะเป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะ จะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะคะ หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า หก ศูนย์ เอ้ย ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 ห้า นะคะ ตัวที่วงกลมนะคะ คือชนสถิติของนะคะ ของพี่อะไรนี่แหละนะคะ พี่แอดมิน แอด แอดมิน แอดมินนี่ หรือแอดอะไรนี่นะคะ ค่ะ ไป ไปดูทางช่องพี่เขามานะคะ ทีนี้สถิติย้อนหลังของพี่เขานะคะ เข้าแม่นๆ เข้าแม่นมากเลยนะคะ จะมีนะคะ หกศูนย์ หกสาม แปด แปดหก แปดเจ็ด แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า นะคะ เก้าห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า นะคะ ชนสถิติของพี่เขานะคะ ต่อไปนะคะมาดูชุดนะคะ ชุดนี้นะคะคือเป็นชุดตัดที่ตัดออกมาให้แล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ เพราะว่าวิ่งใช่ไหมคะ วิ่งห้ากับหกอาจมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะ สองตัวบน ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า แปดห้านะคะ ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก แปดหก กันนะคะ หกห้า สี่ห้า หกสี่นะคะ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ตัวนี้นะคะ สามตัวบนตัดมาให้แล้วนะคะ จากหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดชุดนะคะ หรือว่าจับตามเลขวิ่งนะคะร้อยจากร้อยกว่า จากร้อยถึงสองร้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ฟ้านะคะ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ ฝนก็จะใกล้จะตกแล้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็จะไม่อ่านให้ดูนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วนะคะ เพราะว่า อันนี้นะคะเป็นสูตรเต็มสองตัวบนห้ากับหกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ที่นะคะ นี่นะคะ ที่ออกมาจากชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วิ่งล่างนะคะ ศูนย์กับสี่นะคะ สองตัวบน เอ้ย สองตัวล่างนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้าศูนย์ สี่เจ็ด เก้าสี่ เก้าสอง เก้าหก ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะคะ ตรงกับฝันเลยนะคะ ฝันว่าแอดท้องนะคะ ท้องเล็กๆนะคะ ท้องประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ ท้องอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วทีนี้ แล้ว แล้วทีนี้นะคะ ฝันว่าตัวเองนะคะ จะไป จะ จะ จะไปทำคลอดนะคะ ไปผ่า ไป ไปผ่าคลอดนะคะ แต่จำไม่ได้นะคะ ว่ามีเด็กหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเด่นนะคะ ชุดเด่นสองตัวบนชนทั้งหมดนะคะ ชน ชนสถิติของพี่แอดมินนี่นะคะ จากของช่อง ช่องพี่เขานะคะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ ที่ ที่ฝันนะคะ ฝันว่ามีคนแก่ตายนะคะ ค่ะ คนแก่ก็เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ อันนี้ก็ฝันเห็นคนแก่มาคุยด้วยนะคะ แล้วก็มีเด็ก แล้วก็อันนี้ก็ตีเป็นแอดนะคะ แต่ แต่ แต่ถ้าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงตี ตีเป็นเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ด เป็นสี่นะคะ ถ้าสี่ไม่มาก็จะเป็นเจ็ด ถ้าเจ็ดไม่มาก็จะเป็นสี่นะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ กลับด้วยนะคะ กลับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ กลับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝันว่าคนแก่ตายนะคะ มีแอดด้วย ตามจริงมีเด็กด้วยนะคะ ตามจริงมีเด็กด้วยนะคะ อันนี้ฝันว่าที่ท้องนะคะ ท้องค่ะ ค่ะ แล้วก็ ตัดเล่นด้วยนะคะ ชุดสามตัวหลักร้อยจับให้ในชุดเด่นบนเอง หลักร้อยจับในชุดเด่นบนเองนะคะ เลยถ้าจับให้จะหลายตัวที่วงกลมนะคะ ก็มีตัวที่วงกลมนะคะก็คือนะคะ ชุดเด่นเลยนะคะเด่นเด่น ชนชนเด่นนะคะ มีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้านะคะ จะเด่นที่แปดหนึ่งสองสี่ห้านะคะ ค่ะคือ ตัวเด่นนะคะของหลักร้อยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็มาดูนะคะ นี่นะคะ ชุด เอาคัดแยกออกมานะคะจาก ชุดนะคะ จากชุดเต็มทั้งหมดเลยนะคะ จากชุดเต็มทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ถ้าซื้อตามนี้นะคะ เพราะว่า มันก็ไอ้นี่อยู่นะคะ นี่นะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนที่ชนสถิติของพี่แอดช่องที่แอดไปดูนะคะ ค่ะ อันนี้เด่นตัวที่ชอบนะคะ เพราะว่าแอดก็ชอบห้าหกนะคะ มาหนึ่งถึงสองตัวนะคะห้ากับหกมาหนึ่งถึงสองตัวชุดเด่นบน ชนสถิติย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ จับตามเลขวิ่งห้าหกสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็คือหน้านี้นะคะ คือหน้านี้ฟ้าร้องแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ คือหน้านี้นะคะ ที่จับออกมาจากชุดเต็มทั้งหมดนะคะ ค่ะ ซื้อตัวที่ชอบตามจริงแอดดับบนนะคะหนึ่งนะคะกับหกนะคะ สูตรหนึ่งดับหนึ่งอีกสูตรหนึ่งดับหกแต่ หกเพิ่งจะไอ้นี่ไปแต่ก็เด่นใน หลายอาจารย์นะคะหกนะคะหนึ่งก็ ของพี่แอดมินนี่นะคะ ก็ดับนะคะก็ก็ดับเหมือนกันนะคะ แต่ก็ ดับหลุดหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้อาจจะหลุดนะคะ งวดนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ทำภาพนิ่งให้แคปกันนะคะ ยังไงก็ขอ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เลขอาจจะเยอะแต่คิดว่าเข้านะคะสามตัวตรงแน่นอนนะคะ ถ้าซื้อในนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ